เราอยากรู้แขกทุกท่านก็อยากรู้ว่ารู้จักกันยังไงคะ
เหมือนพ่อกับแม่ครับอยากให้มีแฟนก็เลยถามน้องสาวไปครับ ก็มีคนที่ยังโสดอยู่แล้วก็แนะนำให้รู้จักหน่อยน้องสาวก็เลย แนะนำให้รู้จักกับ นุ่นนะครับ
I never knew such a day could come. And I never knew such a love could be inside of one.
โอเค
I never knew what my life was for, but now that you're here, I know for sure.
ก็ <laughs> ค่ะ ก็วันนี้ดีใจมากๆนะคะ แล้วก็ ดีใจที่เบนซ์ มีความสุข แล้วก็ได้เจอคนที่ดีอย่างน้องนุ่นนะคะ ก็อยากจะสู่ขอน้องนุ่นให้กับเบนซ์แล้วก็ ขอให้ ทั้งคู่ดูแลกันและกันนะคะ ตลอดไปนะค่ะ
ยินดีรับเบ้นเป็นลูกเขยค่ะ ขอฝากนุ่นไว้กับครอบครัวอธิธนบูรณ์ด้วยนะคะ
ด้วยทุกอย่างที่รู้จักกันมาหรืออะไรเงี้ยครับก็ประทับใจแบบมากขึ้นแบบเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับเราก็แค่ รู้ว่าเราอยากแบบเหมือนอยู่กับคนนี้ไปอีก นานๆอะไรเงี้ยอยากจะแบบเดินทางไปด้วยกัน ประมาณนี้ครับ
I'll never find any words that could explain just how much my
อ๋อประทับใจพี่เบนตรงที่พี่เบนเขาเป็นคนที่ดูจริงใจ มีอะไรก็บอกหมด
When no one else understands.
ดีทุกอย่างเลยอะบอกไม่ถูก เขาดูแลเราดีมากมากๆจนเรารู้สึกว่าเอ้ยเราต้องดูแลเขาให้ดีเท่าที่เขาดูแล
Oh, baby,
คุณเบนกับคุณนุ่นเนี่ยพูดสิ่งหนึ่งที่แบบ ไว้สำหรับเมื่อต่อไปเนี้ยเวลาเราทะเลาะกันแล้วเราย้อนกลับมาจำภาพตรงเนี้ยมันจะทำให้ moment ของการทะเลาะกันอะมันลดน้อยลงมันจะทำให้ soft ลง
ก็จะดูแลให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับเท่าที่เราดูแล อยากให้มีความสุขมากที่สุด
ใช่ค่ะก็คิดแล้วว่าอนาคตอาจจะต้องมีความสุขกับพี่เบนแน่นอนแล้วก็ถ้าทะเลาะก็คิดถึงช่วงที่มีความสุขเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวทะเลาะมันก็คงหายไป
เจอคนที่ใช่แล้วก็คิดว่าแบบคนที่เราอยากจะใช้ชีวิตไปด้วยแล้ว ทุกอย่างมันก็จะไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ได้วางแผนอะไรเลยครับ มันก็คือเหมือนเรียนรู้แล้วก็ศึกษากันไปเสร็จปุ๊บมันก็ถึงจุดที่เราคิดแล้วว่าไปต่อแบบว่าให้มัน ตลอดไปกับเขาอะไรเงี้ยครับเพราะว่า เราก็เหมือนไม่อยากเสียเขาไปอะไรเงี้ยครับเราก็เลยตัดสินใจ
ก็อยากขอบคุณพี่เบนค่ะ ที่เป็นทุกอย่างเลยเป็นคนที่คอยเข้าใจเราทุกอย่าง แล้วก็ รู้สึกว่า มีความสุขที่ได้เข้าไปอยู่ในครอบครัวเขาแล้วก็ รู้สึกว่าเราอยากโตไปด้วยกันอยากไปเที่ยวด้วยกันอยากโตในด้านการงานแบบ parallel คู่กันไปเรื่อยๆอยากอยู่ด้วยกัน
I'm your man, yes I am, yes I am.
How much I
love you, baby.
Can I just spend my life
Spend my life
with you?
Spend my life, yes I will, baby.
Spend my life.
Happy birthday to you. ก็อยาก ขอบคุณเขาอะไรเงี้ยครับแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ทุกอย่างที่ทำให้ทุกอย่างมันเป็นแบบวันนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็อยากจะให้มันเดินต่อไป หน้าๆอย่างช้าๆแต่มั่นคงอะไรเงี้ยครับครับ